สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2565 นะครับเนาะสำหรับมื้อนี้พ่อน้อยกสิมาจับวินเลขเด่นล่างให้ FC ได้รับชมนะครับเนาะสำหรับเลขเด่นล่างยังบ่ได้จับวินให้ FC เพราะว่าผมว่าเลขจับวินเด่นล่างนี่ก็ค่อนข้าง ผมเบิ่งแล้วก็น่าจะมีเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะก็น่าจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ความน่าจะเป็นนะครับเนาะให้ FC ได้มาเลือกเบิ่งหลายๆทางเบิ่งนะครับเนาะว่า FC สิมักนำบ่นะครับเนาะสำหรับพ่อน้อยนี่มักอยู่นะครับเนาะมักชุดจับวินก่อนไปเบิ่งก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ
คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ก็หลังจากฝากคำเตือนแล้วเราก็สิมาเบิ่งสำหรับแนวทางชุดจับวินเลขเด่นล่างสำหรับสูตรนี้สองสูตรนี้ก็บ่หลายสูตรนะครับเนาะสำหรับงวดนี้ผมว่าเลขเด่นสองสูตรนี้กำลังเดินประกบกันดีอยู่นะครับเนาะเดินประกบกันดีเดี๋ยวผมสิประกบให้เบิ่งว่าที่แล้วมาเดินแบบใดนะครับเนาะก็คือเดี๋ยวผมเทียบใส่มันตรงกันเนาะครับเนาะใส่มันตรงนี่ครับตรงแล้วบัดเอาถือว่าเบิ่งงวดแรกนี่ครับเดี๋ยวผมยับให้มันตรงกลางกลางกล้องก่อนนะครับเนาะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมจัดให้เรียบร้อยนี่ครับของดีต้องค่อยๆจัดนะครับเนาะตีตารางอาจสิบ่ตรงกันปานใดนะครับเนาะงวดแรกอาจสิหน่อยเนี่ยจักหน่อยนี่บัดนี้เรามาเบิ่งงวดแรกนะครับเนาะเรามาดูที่งวดแรกเลยนี่ครับที่เริ่มเดินสองสูตรนี้เริ่มเดินพร้อมกันนี่ครับเริ่มเดินพร้อมกันเลยงวดแรกสูตรนี้ได้3 4 5นี่ครับสูตรนี้ก็ได้3 4 5ชนที่3 4 5เลข4ก็มาเนี่ยมาล่างงวดต่อมานี่ครับงวดต่อมาสูตรนี้ได้1 2 3นี่ครับสูตรนี้ได้6 7 8นี่ครับมันไม่ชนกันนี่มันมาประกบเลยนี่ครับมันมาประกบเลยสูตรนี้มีเลข3นี่ครับสูตรนี้มีเลข8นี่มาเท่ากับว่ามาประกบ1แล้วเนี่ยแล้วก็งวดต่อมานะครับสูตรนี้ได้5 6 7 ตัวนี้ก็ได้5 6 7นี่ครับ คนละตำแหน่ง ที่บวกกันนี่ครับ แต่ว่าตัวเลขมาได้เหมือนกันนี่ ก็ออก5 7เลยนี่ครับ มาชนกัน ทั้ง3ตัวแต่ว่ามา75เลยนะ เพราะว่ามาประกบแล้ว2งวดเนี่ย งวดต่อมาเนี่ย งวดต่อมา ตัวนี้ได้3 4 5นี่ครับ ตัวนี้ได้5 6 7นี่ งวดนี้ชนที่เลข5ตัวเดียวนี่ครับก็มาที่เลข5งวดต่อมา ตัวนี้ได้5 6 7เนี่ยเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ได้901นี่ งวดนี้ไม่ชนครับนี่ก็มาประกบอีกแล้วนี่ มาที่15นี่ครับ นี่เขาจะมาประกบที่1 1 2 3 3งวด3งวดแล้ว ส่วนใหญ่จะประกบ ทีนี้ งวดต่อมา สูตรนี้ได้ ไปที่6 7 8นี่ครับ ได้ไปที่6 6 7 8ฝั่งนี้ได้901นี่ครับ ก็มาประกบอีกนี่ครับ ฝั่งนี้จะเข้าเริ่มเข้า ส่วนใหญ่จะเดินที่หลักสิบ เยอะกว่านี่ครับเดินที่หลักสิบ5ครั้งเลยนี่ครับ5ครั้งเลย ที่ผ่านมาแล้วก็หลักหน่วยแค่3ครั้ง แล้วก็ และล่าสุดนี้ก็มาที่ หลักสิบ2ครั้ง นี่ครับซ้อนๆเลยนี่ครับ แล้วก็ นี่ครับ ออก70นี่สูตรนี้ได้901นี่ อันนี้มีเลข7วันนี้มีเลข0นี่ ก็มา70ตามเพราะว่าสูตรนี้เข้า หลักหน่วยนะครับเข้าหลักหน่วย เริ่มเดินหลักหน่วย ตัวนี้เริ่มเดินหลักสิบนี่ครับ แล้วก็งวดล่าสุดนี่ สูตรนี้ได้6 7 8นี่ครับ สูตรนี้ได้2 3 4เนี่ย ฝั่งนี้ก็มีเลข4นี่ครับเข้าหลักหน่วยฝั่งนี้มีเลข6ก็เข้า6 4นี่ครับ ทีนี้งวดนี้ ผมก็ว่า ภาวนาขอให้เดินแบบนี้นี่ ขอให้เดินเหมือนเดิมเลยอยู่ในตำแหน่ง นี่ผมว่าสูตรนี้ก็น่าจะ มีการเดิน เข้าหลักสิบ ไม่ตัวใดตัวหนึ่งเนาะ นี่ แต่ในนี้ผมจะชอบอยู่ ที่2ตัว นี่ครับ สูตรนี้ก็ได้3 4 5ก็มันไม่ชนกันนี่ครับมันไม่ชนกันเลยนี่ ผมว่างวดนี้ <coughs> ขออภัย FC ผมว่า เกือบไอแล้วเมื่อกี้นี่ เกือบไอแล้วกั้นไหลครับ บัดนี้ผมว่า งวดนี้ ผมว่าน่าจะมาประกบอีกเนาะครับเนาะน่าจะมาประกบอีก FC ก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ ถ้าเขาเดินมาแบบเก่าเนาะ ถ้าเขาเดินมาแบบเก่าสูตรสองสูตรนี้ ผมว่างวดนี้ก็เขาก็น่าจะเดินมาที่ประกบ จากการที่สังเกตแล้ว สูตรสำหรับสูตรนี้นะครับเนาะเขาถือว่าเบิ่งทางเดินของตัวเลขนำ นี่ครับ เขาจะเดิน ในตำแหน่งนี้บ่อยนี่ครับ ฝั่งนี้แล้วก็ ฝั่งนี้ที่ผ่านมาแล้วก็ตรงกลางก็มีสองครั้งนี่ก็มีสองครั้งแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้หมดเนาะ นี่ ผมว่าต้องมีหนึ่งในนี้แน่นอน น่าจะเดินเนาะ ผมว่า น่าจะเดิน แต่ก็อะไรก็ไม่แน่ ผมว่าในนี้ก็ ถ้าเขาเดินเหมือนเดิมนะ ถ้าเขา เดินเหมือนเดิมภาวนาขอให้เดินต่อ ถ้าเขาเดินก็น่าจะมีลุ้นอยู่นะ แต่ว่า เดี๋ยวเราจะไป จับเด่นประกบกันเลยนะครับเนาะ สูตรเด่นล่างวันนี้ก็มีอยู่สองสูตรแค่นี้นะครับที่ลงให้ FC ได้รับชมนี่ ก็มีอยู่สองสูตรแค่นี้แหละนี่สูตรเด่นล่างผมพับกระดาษตรงนี้ไว้นะครับเนาะเพื่อจะมาชนกันเบิ้ง นี่ครับ วิธีคำนวณก็ ประมาณนี้แหละ มานี่ผมก็สิมาประกบ คู่เลยนะครับเนาะ มาประกบคู่กันเลย อีกฝั่งหนึ่งก็ได้ 7 8 9ผมจะจับ สองสูตรนี้ประกบกันเลย ฝั่งนี้ได้7 8 9นี่ครับ อีกฝั่งนี้ก็ได้3 4 5 3 4แล้วก็5นะครับ เดี๋ยวผมจะจับประกบกันก็จะได้9คู่เนี่ย ประมาณ9คู่เนาะ 7 3 7 4 7 5 7 3 7 4แล้วก็ 75ครับ แล้วก็ 83 84แล้วก็ 85นะครับ น่าจะ ทีนี้หลัก 9หลัก 9 93 94แล้วก็ 95ครับ ถ้าเราจะมาเทียบดูกันแล้วนะ ถ้า ทางด้าน หลักสิบ ก็จะไปชนที่ ชุดสรุปล่างนะครับเนาะชุดสรุปล่างก็นี่ครับ ชุดสรุปล่างก็จะได้ที่9กับ4นะ หรือว่า เลขหลักจะมาด้วยกันอีก นี่ไม่แน่ เพราะว่า สูตรนี้ก็มี9กับ4ด้วยนี่ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ นี่ แต่ ผมว่า ตัวที่ ผมชอบ เดี๋ยวผมจะ ตัวที่ผมชอบก็ จะอยู่ที่4กับ5นี่แหละ 4กับ5นี่ครับ ถ้าดังด้านหลักหน่วยนะ ผมชอบไปที่4กับ5แล้วก็ ทางหลักนี้ผมก็ชอบไปที่เลข9เลข9แล้วก็ เลข7นะ เลข7เพราะว่านี่ เลข7ก็อยู่ตรง ถ้าสูตรนี้เขาบังคับเหมือนที่แล้วมาก็คือมันต้องเป็นอย่างนี้แหละนะ เพราะว่าสูตรเขาบังคับนะ ถ้าเขาเดินตามหลักเหมือน ที่ผ่านมานะ เขาก็จะ อยู่ที่ชนกันกับสูตร ปักหลัก ก็คือ95นี่แหละนี่ ตัวที่ชนนะ ตัวที่ชน95นี่ แล้วก็ ตัวที่ชอบก็4กับ5ก็เหมือนเดิมครับนี่ ก็เหมือนเดิม นะครับ นี่แหละ ตัวที่ชอบนะ สำหรับชุดใน นี่นะ ชุดจับวินเด่นล่างนี่ครับ มี FC ชอบเหมือนผมหรือเปล่าอันนี้ แล้วแต่ FC จะชอบนะ แต่ผมชอบแบบนี้ ถ้า8ดับหลักสิบนะครับ8ดับหลักสิบ ถ้าเขามาบังคับแบบนี้8ดับหลักสิบนี่เพราะว่าตรงนี้จะอยู่ในตำแหน่งหลักสิบ ถ้าเราจะไปเทียบใส่ชุด สรุป นี่ครับ เลข8จะอยู่ทางหลักหน่วยนี่ครับ8และก็9นี่ครับ แต่49นี่ ผมว่าก็น่าลุ้นเหมือนกันนะ นี่49ก็น่าลุ้น แต่ว่า เมื่อวานนี้ผม ได้เขียนผิด ก็ต้องขอ อภัย FC ขอโทษขออภัย FC นะครับ แทนที่จะเป็น45นี่ครับเป็นเลข5ตรงนี้นะ ผมว่า ตรงนี้ ก็น่าจะมีลุ้นอยู่เพราะว่ามันก็ไปชนกัน กับชุดนี้ไง นี่ครับ9449เนี่ย ก็น่าจะโอเคอยู่นะถ้าทำเป็น ชุดรองก็ได้นะ9449เนี่ย ทีนี้ เดี๋ยวผมจะ เอา45 45ไว้ตรงนี้ก็ได้นี่ครับนี่45เนาะ แก้ให้ FC นะ คลิปนี้นะ เป็น45นะ FC นะ ตรงนี้นะนี่ ตรงนี้48แล้วก็45ตรงนี้นะนี่หลักหน่วยตรงนี้นะ แต่ตรงนี้มันได้เขียนผิด มันไม่ได้ตามหลัก แต่ ก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นโชค ของเราก็ได้ตัวนี้นะ บังเอิญเขียนผิดไปเนี่ย แบบไม่รู้ตัวเลย อาจจะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดลบันดาลให้เขียน ตัวที่มันออกก็ได้เนี่ยมันก็ไม่แน่หรอก ตัวนี้ ถ้าเกิดมันดังไปนะอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นี่มันไม่แน่นอนหรอกนะ95ดังไปหรือเปล่า อาจจะเป็นลด แต้มลงมาหรือเปล่าเนี่ยจะเป็น9449หรือเปล่า ไม่แน่นะ คนเรา ทีนี้ ผมแก้ให้แล้วนะนี่ FC ผมแก้ให้ชุดสรุปล่างนะนี่ชุดสรุปล่างที่ว่าผม เขียนผิดเมื่อวานนี้ต้องขออภัย FC ด้วยนะครับนี่ผมมาแก้ให้ใหม่แล้วคือ45อยู่ข้างล่างนี้นะ45เดี๋ยวผม เอาปากกาสี ดึงลากลงมานี่อีกครั้งหนึ่งนี่ครับ นี่ครับ ถ้าใครไม่ชอบ49ก็ไม่เป็นไรก็มาเอา45ก็ได้นี่ นะ ทำเป็นชุดรองนี่แหละ ชุดรองด้วยกัน3คู่นี้ นี่ ถ้าใครชอบก็แบบนี้แหละ นี่คือคู่เด่นนะ98และ95 2คู่เท่านั้นนี่คือชุดรองครับ นี่คือชุดรอง ทีนี้เราจะมาคุยชุดจับวินต่อเนาะ นี่ชุดจับวินของเรา ก็ชนกับ ก็ชนไปที่95นี่ครับ ชนกับชุดปักหลักนะ95แต่ ชุดจับวิน ไม่มี98นะไม่มี98แต่จะชนที่ชุดเดียวนี่ชนกับชุดปักหลักนะ ชุดปักหลักนะ นี่ เดี๋ยวผมทาสีแดงๆให้ดูเลยนี่ ชุดนี้นะ จะชนกับชุดปักหลักเลยนี่ เขา คล้ายๆว่า ชุดเต็งก็ว่าได้นะ FC ถ้าใครชอบ ก็จัด ใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะ ดูเป็นแค่แนวทางเท่านั้นไม่สามารถการันตีได้ว่า งวดที่ผ่านมา สูตร เดินดีแต่ว่า อนาคตไม่มีใครรู้นะครับเนาะไม่มีใครรู้ใครทราบมันเป็นการคาดเดาคาดคะเนกันทั้งนั้น นะครับเนาะ ให้ FC ได้นำไปพิจารณาเองด้วย ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยก่อนนำไปใช้นะครับเนาะ สำหรับ ผมก็เป็นแค่แนวทางให้ FC นะครับเนาะ ว่า สามารถการันตีได้ ไม่มีผู้ใดรู้จักคน เพื่อให้ FC ได้นำไปพิจารณาอีกแนวทางอีกทางหนึ่งนะครับเนาะ นี่คือ ชุดจับวิน นี่ครับ ชุดจับวินเหรียญล่างให้ FC ได้รับชมนะครับเนาะ สำหรับทางด้านเลขบนกะที่ลงให้ FC ได้รับชมในมืออื่นนะครับเนาะ ในมืออื่น สำหรับ แนวทาง ให้ อุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอสวัสดีครับ